กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา
ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของการออกเสียงประชามติค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเกษราพรสัตยชัย ท่านผู้อำนวยการเขตวังทองหลางนะคะ ท่านจะมาพูดคุยกับเราถึงการเตรียมความพร้อมค่ะ ของทางสำนักงานเขตวังทองหลางว่าในขณะนี้ทางเขตมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านท่านผู้ดำเนินรายการทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะต้อง
ค่ะ
ค่ะการ
ขออนุญาต ค่ะ
จ้ะอ่า
ค่ะ ตอนนี้เขตวังทองหลางมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการออกเสียงประชามติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ แต่ถ้าจะบอกว่าเรื่องการเตรียมพร้อมนะคะ ก็จะบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เกินไป เพราะยังมาถึงวันที่เจ็ดสิงหา
ค่ะ
บอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เก้าสิบเก้า
โอ้โ
เพียง
จุดเก้าเก้า
ฮ
รอค่ะ
เลย
เพราะว่าทั้งเรื่องสถานที่เรื่องจำนวนคนเรื่องเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอกสารต่างๆ
ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เหลือแค่อบรมเจ้าหน้าที่ผอ.ผอ.ออกเสียงกับกปน.เท่านั้นเองวันในวันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
อ
อ๋อ ก็จะมีการอบรืมเจ้าหน้าที่ที่จะต้อง
ม
ค่ะ
ไปประจำจุดต่างๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองการให้ความเข้าใจกับประชาชนลงพื้นที่ไปนี่ทางเขตมีกระบวนการไปสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ โอ้ เรื่องนี้เราเน้นอย่างมากเลย เพราะว่าเราถือว่าประชาชนเขาจะรู้จะออกมาร่วมมีส่วนร่วมได้ก็ต้องเขาต้องรู้ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
การที่จะต้องรู้ก็มันก็คืออยู่กระบวนการของการสร้างรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิงรุก ที่จะเข้าให้เขารู้
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะรู้ทุกบ้านยิ่งดี เพราะตอนนี้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงของเราเนี่ย
ค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้า คน
อ
อื
ครัวเรือน
ืม
ม
นี่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในจำนวนคนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ในเนื้อที่ สิบเก้า ตารางกิโลเมตรเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อยากให้เขารู้ทุกบ้าน
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะไปบอกให้เขาทำความเข้าใจกับเขาเนี่ย เราเน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิงรุก
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ ท่านผอ.ค่ะ การที่เราได้ลงไปประชาสัมพันธ์เชิงรุกค่ะผลตอบรับเป็นอย่างไร
ค่ะ
ประชาชนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ
เขาเข้าใจว่า เจ็ด สิงหาเนี่ย เขาต้องลงมาลงออกเสียงประชามติเพื่อ
ค่ะ
อืม
ประชาธิปไตยของเขาเอง แต่ถามว่าเขาเขายังไม่เข้าใจในเรื่องว่าร่างรัฐธรรมนูญอันเนี้ยมันเป็นยังไงซึ่งตรงนี้
คือสเต็ปต่อไปจะเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ เพราะตรงนี้ต้องเรียนให้ทราบว่ามันเป็นเรื่องของตัวเขาแล้วเขาจะต้องเข้าไปศึกษา ให้เรา
อื
ค่ะ
บอกยังไงหรืออธิบายยังไงเนี่ยเขาก็ไม่
ม
อืม
เข้าใจ เขาต้อง
ค่ะ
อืม
ศึกษา เพียงแต่ว่าเราตอนนี้เราก็ได้แต่เน้น
ค่ะ
เน้นว่าเอ้ย
เน้นว่า
เจ็ดสิงหาคุณออกไปนะต้องออกไปเออ
ต้องไปนะอ่า
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าออกไปแล้วคุณจะตัดสินใจแบบไหนเป็นเรื่องของ
ส่วนคน
ค่ะ
ใช่
คุณและ
เออ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ใช่
อา อันนี้คือ อันนี้คือสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
คือกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความพยายามที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของการออกเสียงประชามติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จะเลือกแบบไหนอย่างไรขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ละบุคคลก็จะต้องไปเรียนรู้ด้วยว่าเราเลือกแบบนี้แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ เออ
แนวทางจะเดินแบบไหน ถ้าเราเลือกแบบนี้แนวทางจะไปอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะค่ะอันนี้คือข้อจำกัดที่สำคัญที่ประชาชนถาม
อืม
อ
ค่ะ
ว่าถ้าเขาออกมาแล้วแล้วเขาจะเขาจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าอัน
า
อืม
นี้ท่านต้องศึกษาในรายละเอียดแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีของเราชาวไทยที่จะต้องรู้โดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คนผู้มีสิทธิ์ออกออกเสียงเนี่ยก็คือท่านเป็นสัญชาติไทยใช่ไหมมีบัตรประชาชนไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านมาตรวจชื่อยังมีชื่อแน่นอนหรือยังได้รับจดหมายยัง
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะถามเราจะถามหลายๆเรื่องว่าเขา
อื ม ค่ะ
เอ่อในการเตรียมพร้อมของเราเนี่ยเราจะถามทุกเรื่องแล้วก็ดูที่ว่า
ค่ะแสดงว่าผลตอบรับดีมาก
ดีค่ะเพราะว่าเราทำกิจกรรมตรงนี้นะเรามีโครงการลูกอมประชาธิปไตย
อืม ค่ะ อืม
นะแจกประชาชนทุกคนลูกอมสองเม็ดแล้วเขียนป้ายว่าเชิญชวนประชาธิปไตยแล้วก็โครงการ
อืม ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอีกอันคือโครงการพี่บอกน้องน้องบอกพี่
อืมค่ะ
เจ็ดสิงหาประชาธิปไตยอันนี้เน้นที่โรงเรียนในและนอกสังกัดโดยให้เขา
ค่ะ
อืม
หารายชื่อคือให้เขาไปล่ารายชื่อกันมาสิบคนสิบห้าคนมาแล้วก็เอามามาแจ้งกันเราไม่กำหนดว่าชื่อเดียวครอบครัวเดียวไม่เอา
ค่ะ
อืม
อืม
เราเอาบอกแหละคุณล่ารายชื่อมาเยอะๆเลยนะหนูไปล่ารายชื่อมาไปดูซิอย่างเงี้ยเด็กเขาก็จะอ๋อมันเป็นรูปแบบใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ใช่
ค่ะ
แสดงว่าเราได้มีการทำกิจกรรมทั้งกลุ่มเยาวชนและกลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะต้องไปลงประชามติเลยทีเดียว
มีจดหมายค่ะ ค่ะ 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 ใช่ใช่
อ
อืม
ใช่ค่ะ
า
ก็คือทุกกลุ่มทุกเป้าหมาย
เน้นย้ำมาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะมีความหนักใจไหมคะขออนุญาตถาม <chuckles> หนักใจ
ถ้าในหน้าที่ของราชการนะไม่หนักใจเลยนะ
อา อา
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติแล้วเพื่อประชาธิปไตยแล้วแล้วก็เป็น
อืม
เป็นคนของหลวงนะพูดตรงๆกินเงินกิน
ค่ะ
ค่ะ
เงินเดือนแผ่นดินเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดไม่หนักใจ
ค่ะแสดง
อืม
การเตรียมพร้อมการเตรียมรายการนี่เราเราเราดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้ว
ว่าการ ค่ะ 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 การแสดงแสดงว่าการที่เราออกไปรณรงค์กับเจ้าหน้าที่เขตทางผอเองไปเนี่ยค่ะประชาชนก็เข้าใจในคำว่าประชาธิปไตยแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการออกเสียงประชามติใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 อันนี้ไม่ทราบเพราะเขาไม่ได้บอกแต่เพียงแต่ว่าเราดูพฤติกรรมเขา
อืม ค่ะ
ค่ะ
สนุกค่ะเขาเขามีความสนุกแล้วก็มีส่วนร่วมในร่วมของการที่มาจะมาเดินร่วมรณรงค์
เขาสนุกสนานกับเรา
ค่ะ
แม้แต่
อืม
ลูกอมท็อฟฟี่ที่เขาได้ไปเนี่ยเขาบอกโอ๊ยแปลกดีเว้ย
อ
เหมือนเหมื
<chuckles>
ืม
อนงานอะไรก็ไม่รู้บอกอ๋อไม่รู้ละงานอะไรก็ไปแล้วกัน
อา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
อืม
เขามีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการที่ว่าเอ้ยเขาเขาเขาได้
มีกิจกรรมร่วมกัน
กิจกรรมร่วมกันก็เลยตรงนี้คาดว่านะ
ค่ะ
คาดหวังว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยก็คงจะน่าจะ
มีผลตอบรับ
ชนะใจเขาบ้างแหละนะเนาะ
ค่ะแสดงว่ามีผล
ค่ะ
เดี๋ยวลูกอมต้องเยอะ
ตอบรับที่ดีพื้นที่
อืม
ใช่
กรุงเทพมหานครไม่ค่อยจะมีปัญหาเหมือนในพื้นที่ต่าง
อืม
ต่างจังหวัด
จังหวัด
ค่ะ
นะคะก็โชค
อืม
ค่ะ
ดีที่ที่ในเรื่องของการสื่อสารไปยังประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึง
อืม ค่ะ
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 เวลาที่เราจะตรวจสอบรายชื่อค่ะของทางเขตวังสำนักงานเขตวังทองหลาง
อืมอืมอืม
มีคำแนะนำอย่างไรให้กับประชาชนไหมคะ
ค่ะ โอ้เราตั้งศูนย์นะแล้วก็เราไม่ว่าเราจะไปจุดไหนก็ตามเนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้โดยตลอดบอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กว่าอ่าหนึ่งก็คือตอนนี้ศูนย์เรามีศูนย์แล้วนะคุณคุณคุณตรวจสอบตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
นะที่หน่วยเลือกตั้งคุณตรวจได้ทั้งเว็บไซต์คนไทย ดอท คอม ตรวจได้ทางเอ่อเว็บแอปของดาวเหนือคุณตรวจได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วมือถือทุกอันเนี่ยคุณแจ้งมาเลยที่เขตเรามีแล้วตอนนี้เราคณะกรรมการที่ที่ที่นั่งอยู่ที่ศูนย์เนี่ยจะเปิดรับเรื่องทุก
อืม
อ
ทุก
อ๋
นะใคร
ื ม
อ
walk in เข้ามาหรืออะไรเนี่ยเราเราบริการให้อย่างดีอะค่ะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีว่าถ้าเกิดว่าวันที่จะมาออกเสียงประชามติเนี่ยค่ะให้ผอแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าเราจะต้องเตรียมหลักฐานเอกสารเตรียมพร้อมเตรียมตัวเราเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> ง่ายมากเลยก็ก็ก็จะมีว่าเอ่อเมื่อท่านรับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็ภายในสิบห้าวันก่อนวันออกเสียง
ค่ะ
นะรับหนังสือเจ้าบ้านเสร็จแล้วตรวจดูนิดนึงเพิ่มชื่อถอนชื่อซะถ้ากรณีมีสงสัยว่าเฮ้ยใครเข้ามาในบ้านของท่าน
อืม
หรือว่าครบถ้วนบริบูรณ์ถ้ามันเกินนะก็เจ้าบ้านมาขอเอาแจ้งถอนชื่อออกได้เลยต้องก่อนวันออกเสียงสิบวัน
ค่ะ อ
นะอันนี้เราเรามี
อืม
ืม
จดหมายบอกแล้วแล้วก็เตรียมพร้อมในวันที่เจ็ดสิงหาออกมาออกเสียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำคัญที่สุดก็คือตรวจรายชื่อนะเตรียมบัตร
อืม
ค่ะ
ประชาชนให้พร้อมบัตรประชาชนหมดอายุใช้ได้นะบัตรหมดต้องบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะที่หมดอายุใช้ได้นอกนั้นไม่ได้นะถ้าหมดอายุไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ลำดับที่สามก็ไปแสดงตนที่หน่วยเลือกตั้งนะแล้วก็ลงคะแนนคะแนนออกเสียงอย่างเสรี
อ
นะคะอันืนี้คือแล้วก็ที่สำคัญอีกอันคือแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะไม่ใช่แปดโมงถึงสามโมงเย็น
ม ค่ะ
อ
แสดงว่าคราวนี้
อ่ะเราจะเน้นตรง
า
เรามีเวลาเพิ่มมาอีกหนึ่งชั่วโมง
นี้ค่ะ
คือปกติ
ใช่
ใช่
เวลาเราไปเลือก
ค่ะ
เลือกตั้ง
ตั้งจะเป็นบ่ายสามโมง
ค่ะ
แต่คราว
ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นค่ะ
อืม
นะคะ ก็ต้องบอกว่าครบถ้วนจริงๆสำหรับความพร้อมของสำนักงานเขตวังทองหลาง
ค่ะ
ใครอยู่ในพื้นที่เขตนี้ยิ้มเลยทีเดียว เพราะมีการทำกิจกรรมร่วมกันกับท่านผอ.
ลูกอม
ค่ะ
เยอะมาก
อมยิ้ม
ใช่
<laughs> นะคะ วันนี้ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตวังทองหลางค่ะ
ค่ะค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะค่ะค่ะคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ค่
เป็นกำลังใจ
เพราะว่าพูด
ะ
ค่ะ
ตรงๆว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยกันทุกคนแล้วก็
ใช
อืม
่
กิจกรรมโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ เออเราเรามีการเตรียมพร้อมอย่างนี้ด้วยนะใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของส่วนเจ้าหน้าที่เองนะคะแล้วก็แผนต่างๆในเรื่องของแผนฉุกเฉิน
อ๋อ
ฝนตกน้ำท่วมอะไรต่างๆเรามีทีมทีมมาไว้เพื่อที่จะออกตรวจหน่วยแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเราก็บอกได้เลยว่าเราได้รับความกรุณาจากหลายหน่วยงานทั้งตำรวจทหารอะไรต่างๆเนี่ยมาประชุมร่วมกันเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องกรณีมีเหตุฉุกเฉินใดๆก็ตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เราจะออกตรวจออกตาม
นะคะ
อืม
จุดนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการเขตวังทองหลางค่ะคุณเกษราพรสัตยาชัยนะคะ
ค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ
แน่นอนว่าในเรื่องของการลงประชามตินะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ประชาชนคนไทยอย่างเราๆเนี่ยต้องออกไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้ทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของเหตุฉุกเฉินต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ใช่
ไม่เฉพาะที่เขตนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ
ค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครค่ะ ในการเตรียมความพร้อมที่จะดูแลหากฝนตก
ใช
รถ่ติดหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะแนะนำค่ะว่าในวันที่
อืม ค่ะ
เจ็ด สิงหาเดินทางออกจากบ้านแต่เนิ่นๆ
นะ
คือแนะนำว่าให้ไป
เอาสัก แปดเก้า โมงไหมคะ
เอ่อออกเสียงประชามติก่อน
ใช
แล้วค่อยออกไปรับประทานอาหารกับครอบครัวหรือว่าค่อยไปเดทอะไรแบบนี้
่ อืม ใช
คือปก่ติวันอาทิตย์ไง
เออ แล้วบางคนบอกว่า โอ๊ย ออกเสียงประชามติไปถึงสี่โมง
จ้า
เดี๋ยวค่อยไปสักประมาณบ่ายสองก็ได้บางทีรถติดนะเออ
โอ๊ย เดี๋ยวถ้าฝนตกล่ะ
ใช่
นะ
ไม่ทันนะเสียสิทธิ์ด้วยใช่ค่ะ
อันเนี้ยน่าเป็นห่วงนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทำงานกันอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะรณรงค์ให้พี่น้องคนกรุงเทพรวมถึงต่างจังหวัดด้วยเหมือนกันออกมาใช้
ใช่ค่ะ
เอ่อ เสียงของท่านเนี่ยแหละในการลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นำบัตรประชาชนมาหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้มี
อ่ะ ค่ะ ออกให้ถ้าบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุแล้วใช้ได้แต่ถ้าเป็นบัตรประจำตัวในเรื่องของใบขับขี่
อืม ใช่
พาสปอร์ตหมดอายุไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ เน้นย้ำนะอืม
อันนี้เน้นย้ำค่ะนอกจากนี้เองใครที่ดูตีฆ้อง
ค่ะ
ร้องข่าวของเราทาง พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง ค่ะ อยู่ในต่างจังหวัดแนะนำด้วยเหมือนกัน ภารกิจนี้เป็นภารกิจของประชาชนทั่วประเทศนะคะ ไม่ใช่เฉพาะภารกิจของคนในกรุงเทพมหานครเท่านั้นร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ใช่
อยากให้ประเทศไทยเดินหน้าไปแบบไหนคุณนี่แหละค่ะ จะเป็นหนึ่งเสียงที่มีความสำคัญยิ่งค่ะ
คือตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นผู้ที่กำหนดอนาคตของประเทศไทยนะพี่ปลา
ใช่แล้ว ค่ะ
อืม อ่ะ ช่วงท้ายนี้ไปดูเรื่องของการจราจรกันหน่อยไหมคะ
อ่ะ นิดนึงก็ได้ค่ะ
เออ ไปดูกันนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะทิ้งท้ายรายการนี้กันไปนะคะ ไปชมการรายงานสภาพการจราจรค่ะ
ค่ะ
จุดนี้นะคะ บริเวณของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ดูกันที่เส้นทางซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือก็คือรถที่มาจากทางด้านของสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ ขึ้นสะพานข้ามแยกมานะคะ แล้วก็ผ่านทางห้างเซ็นเตอร์วันนะคะ มาถึงจุดนี้เพื่อจะมุ่งหน้าไปทางพญาไทต่อเนื่องไปราชเทวีค่ะ สิบสี่นาฬิกายี่ ยี่สิบสอง นาทีนะคะ การจราจรจุดนี้ถือว่ายังคงคล่องตัวดีนะคะ ปริมาณรถยังไม่มาก ยังคงสามารถทำความเร็วกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหาการจราจรติดขัดนะคะ อาจจะมีติดขัดเรื่องของสัญญาณไฟบ้างเล็กน้อยค่ะ
ตอนนี้ทีมงานของเราพยายามจะให้เห็นเส้นทางต่อเนื่องไปยังแยกตึกชัยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าใช้การได้แม้ไม่สามารถทำความเร็วได้มากนักนะคะสำหรับรถที่มาจากแยกตึกชัยเข้ามายังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ก็ยังใช้การได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ มีการปล่อยสัญญาณไฟเขียวแล้วนะคะ ก็ทำให้มีการระบายรถได้ดีสำหรับรถที่มาจากแยกตึกชัย มุ่งหน้ามายังในส่วนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือลาดพร้าวนะคะ
ค่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งของห้าแยกลาดพร้าวที่มาจากในส่วนของสะพานควายนะคะ
ค่ะ
เลื่อยเลื่อยมาตรงมาเจอบริเวณไฟแดงแยกลาดพร้าวในขณะนี้ ถ้าซ้ายมือสุดคุณผู้ชมก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปยังวิภาวดีรังสิตไปยังในส่วนของปตทนะคะ ตรงนี้คือบริเวณสะพานต่างระดับห้าแยกลาดพร้าว คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารถที่มาจากวิภาวดีรังสิตนะคะ ใช้สะพานข้ามแยกลาดพร้าวเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังในส่วนของวิภาวดีรังสิตไปในส่วนของดอนเมืองยังถือว่าใช้การได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เช่นเดียวกับรถที่ใช้สะพานข้ามแยกเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังบริเวณรัชโยธินนะคะ หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวใช้การได้ดีเช่นกันปริมาณรถน้อยค่ะ ขณะที่รถทางบริเวณในส่วนของด่วนเมื่อสักครู่นี้นะคะค่อนข้างที่จะมีรถโล่งค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูผ่านพิภพลีลากันบ้างนะคะ ทีมงานบอกว่าไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ สำหรับเขตพระนครผ่านพิภพลีลาจุดนี้ค่ะ ฝั่งขาออกซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะ รถที่มาจากทางด้านของสนามหลวง ราชดำเนินแยกคอกวัวค่ะ ตรงต่อเนื่องขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลงสะพานไปนะคะ ผ่านทางแยกอรุณอมรินทร์ค่ะ ไปออกทางด้านของปิ่นเกล้าจรัญสนิทวงศ์ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังจังหวัดทางปริมณฑลอย่างนครปฐมมหิดลศาลายาได้นะคะ การจราจรจุดนี้เส้นทางฝั่งขาออกถือว่าปริมาณรถเยอะแต่ยังคงเคลื่อนตัวกันได้ แล้วก็ทำความเร็วกันได้อยู่ค่ะ ยังคงเคลื่อนตัวกันได้เรื่อยๆนะคะ มากันที่ฝั่งของประตูน้ำกันอีกหนึ่งแยกค่ะ ประตูน้ำจุดนี้จุดสังเกตคุณผู้ชมซ้ายมือก็คือที่ตั้งของห้างแพลตินัมค่ะ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าณขณะนี้ช่วงบ่ายๆแบบนี้พี่ปรางคนออกมาช้อปปิ้งใช้สอยกันเยอะนะคะแล้วก็มีการติดขัด
ค่ะ เกือบเกือบบ่ายสองโมงครึ่งนะคะบ่ายสองโมงยี่สิบห้านาที
ใช่ค่ะ ใช
ต้องบอกว่าบริเวณแยกประตูน้ำในขณะนี้
่
รถที่ใช้สะพานข้ามแยกประตูน้ำถือว่าใช้การได้ดีมุ่งหน้าไปยังถนนเพชรบุรีนะคะ ขณะที่ในพื้นราบค่ะมีปริมาณรถเยอะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นได้ว่าหน้าแพลตินัมค่อนข้างที่จะมีปริมาณรถมากนะคะ
อืม
รถขยับอย่างช้าๆเลยทีเดียว
ค่ะ
เช่นเดียวกับฝั่งตรงข้ามเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นว่ามีรถนั้นมีการจอดเพื่อรับส่งคนนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราพยายามที่จะหมุนกล้องมาให้เราได้เห็นในส่วนของเพชรบุรีค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเพชรบุรีต่อเนื่องไปยังประตูน้ำสำหรับพื้นราบนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีปริมาณรถเยอะรถมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถที่มาจากในส่วนของแพลตินัมหรือว่าประตูน้ำข้ามแยกมาเพื่อจะไปเพชรบุรี
ค่ะ
ถือว่าลดโล่งแล้วก็ใช้การได้ดีกว่าค่ะ
ส่วนกลับกันพื้นราบด้านขวามือจะเห็นว่ารถที่มาเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะรถที่มาจากทางด้านของอโศกเพชรบุรีแยกมิตรสัมพันธ์มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณของแยกประตูน้ำค่ะจุดนี้สองช่องการจราจรท้ายแถวยาวสะสมเลยค่ะพี่ปรางรถเคลื่อนตัวได้ช้านะคะแล้วก็สลับหยุดนิ่งด้วยโอ้โห
ยมราชค่ะ ตอนนี้ภาพที่เห็นอยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราพยายามจะสวิตช์ให้แบบว่า
ดูกันแบบไวๆนะเออ
ตื่นกันเลยทีเดียวนะคะ ใครขับรถอยู่ที่ง่วงอยู่จะได้ตื่นนะคะเพราะว่ายมราชทั้งพื้นราบแล้วก็สะพานข้ามแยกยมราชนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆนะคะ มีการหยุดนิ่งเคลื่อนตัวได้เล็กน้อยนะคะ เราปิดท้ายกันที่ยมราชเมื่อสักครู่นี้เลยละกันนะคะ
ก็เป็นการรายงานสภาพการจราจรนะคะในช่วงของข่าวตีฆ้องร้องข่าวจะบอกโอ้โหหลายเส้นทางรถเยอะค่ะพี่ปรางแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอังคารนะโอ้
รถเยอะมาก นะปกติวันอังคารไม่น่าจะเยอะขนาดนี้
ใช่อืม
ค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการตีฆ้องร้องข่าวที่เราและทีมงานนำมาฝากกันนะคะ อย่าลืมอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของประชาชนคนไทย
ค่ะ
เจ็ด สิงหาคมออกเสียงประชามติค่ะ
แล้วก็ก่อนลากันไปนะคะเช่นเคยนะคะช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ ช่องสองสองหนึ่งค่ะ
วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ